สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะย่าพามาแล้ว บัดดีย่า บัดดีย่า จ้า ไป
ไปนั่งข้างหน้า
ไปไปแท่โหลานพุละลานเจ้าก็หัวโปกแล้วตอนนี้ ไป
บ่มีบ่ของดีนะ เอาไปใส่มานักๆนะ
เอาไม่ได้ พัดไม่ได้เอาเพราะเหลือมาเฮ้ย ของดีนะ
พระวัดอัน วัดย่ำจะบ่มี
เออ ไปเอาไปไม่ได้ฮะ เร็ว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  จะไม่ทันเขาแล้ว ดอกโบกโบยามนี่ผืดเนาะโอ้ไม่เอาไม่เอามินมินไม่เอาไม่เอามินมินไม่เอาไม่เอาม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 า มามามาเดี๋ยวมันหล่น เออ
โอ้มันผ่านงานละ ปกติเนี่ยจะเต้นหนา
พยัญชนะได้เลย
เนี่ย เอา อันนี้แบ่งเอาไป
นี่กินทำอะไรนะ โกโกบา ใส่ ใส่ เงินในบาทด้วย ของดี ที่ก็ร่วมใส่บาตร
ก็ขัน จักขันหรือบ่ขันเลย
เฮ้ยนะส่งก็ได้เฮ้ยเนอะ ตู่เมฆก็เมฆก่อน ตัวเจียมเยี่ยมเซิน ซอง แล้วของซองยกเอา เสริมโมงกับเสริมดักเตียน เอฟซีอันนี้ยังดักของเยอะ เอออันนี้ยำบัวเชิญอันนี้ดักซองมาบ้าหมายถึงว่าทำบุญเขา จะจะบาปนะเออ
เด็กไหมเหรอ
ไปเอาก็ได้ไป ใส่มือนี่บนหรือใส่มืออื่น ไปเอาก็ได้ไกลกว่าถึงบ่ ไกลก็เอาไป ลูกเราบอก เออเดี๋ยวคนพาไปเดี๋ยวคนพาไป เออเขาเจ้าไปเองหรอก
ใส่ใส่ย
ยา มีหลายกรรมในตัว
ผมขับรถเร็วๆนะ
ปูนปูนปูนก็ใส่กับนึงอะนะยาก็ใส่กับนึงอะนะ เออเออ ใส่ก็เป็นวิธีก็ได้
ไปเลยนะเป็นกันไป ให้คุณแกเหรอ
เอาแล้วนางเป็นเด้อ
เจ้าล่ะ ลูกยัง
งานหยาบงานหยาบแล้ว
เดี๋ยวนี้ นี่นะมันบริสุทธิ์โดนมันลงของมันเลย
มันทำอันมือมันปวดแล้วเก็บแล้ว
ไปหันละยาย
ออกแล้วมันไหวสิ
เสียยัง สลา
ตัวนี้มานี่
ตัวน้อยนี่นี่อ่ะ
สลาครับ
เออ
อันนี้เลยสาวน้อย
เออนั่นล่ะ
ไม่อยากจะได้ไม่อยากเพิ่มมา
มันโต
มีรถแห่
นะโตหนาแล้ว
ใช้หนังด้วยไหมใช้หนังด้วย
สั่งว่า
ตัวปูน
คือสิจับจูดทุกอันเลย
ปูนแค่นี้นะ
ไปมางานมันจะมันเลยครึ่งแขนมาแล้ว
เล็กๆแบบพี่เล็กแน่นะพี่
เล็กๆใช่ไหม
สี่เก้าสามหกศูนย์เก้ารางวัลที่หนึ่งเหรอ
เอาลูกลูกไอ้
ฮะ
แต่แน่ซ่องให้ ผู้ให้ยาเพิ่นใส่น้ำบอน่ะซ่องใส่บาทน่ะ
ใส่ซองไงเนาะเอาไปใส่ซองน่ะ
ซ่องใส่บาทเพิ่นใส่น้ำตามมันตัวเพิ่นจะเก็บบุญนะ
มามาก็ยืมได้ร้อยหนึ่งภาษา
จะตัดบุญไป
กระเป๋ามา
เออไปตัดบุญ
เดี๋ยวจังพร้อมกันครับ
โอ้ความ
ก้อนที่โกนคุณก็ได้ อ่าถูก
เอาแม่ภาษาภาษาภาษาบาทน่ะน้ำบอ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ลำลำรวยรวย
จะใส่เหลืองเปิดมาเห็นใช่ไหม
ใส่เมื่อกี้คอยบอกเองคอยบอกเอง
แม่มือเอาทะเบียนบ้านมาเลย
ตอนแรกเขาไม่รู้คอยบอกว่าเออ
ทะเบียนบ้าน
สำคัญ
ทายสำเนามาเลยสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนให้เบิ้ลไปเลย
ตอนนี้ตัวก็อย่างนี้เงียบไปเลยเด้อ
เออเอา
ของไม่ใช่
เป็นที่สอง
เพิ่นไปสอนให้
บอกว่า
เอา
เพราะว่าอะไรอะไรบอกไม่
แนวสิรวยนะ
หาไม่เสียหรอก
เจอลูกนี่นี่
ฮะ เออไอ้ทิศแล้วซื้อให้ก็ได้สารต่อความหมาเนื้อ สารต่อโซ่
ใช่ใช่สองคนเหมือนเด้อเธอลูกชายกันบวชเพื่อ ใช่พ่นบวชอีกเดียว แต่ว่าทำ เพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่อยู่ใต้
ไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าทีมงานถูกหลังมาอีก
หมด
เออคอยรู้ว่าละคอยก็ลืมคือพ่อว่าเราบอกให้
ไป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 คู่ไป
พระออกมาเขาก็ขอน้ำพระแต่พระไม่ให้คืนก็ไม่ได้เพราะใส่บาตรเขาไปแล้ว
อันนี้คือบริขารแปด
หาของตัว
เอาไหม
มาไทยไหม
แล้วก็เอาคืนนั่นแหละ
บริการแบบ
ครับ
จ้า
ครบหมด
สิงโตบอก
อืม
จะเล็บเข็มได้เมื่อสบงขาดจะได้เย็บ ยามพระธุดงค์เข้าป่า ไม่มีร้าน ที่จะเย็บก็เย็บเอา
มันเป็นโบเจ้าอย่างจะเซ็กซี่
ฝนใบมิดโกนสมัยก่อน จะฝน อันนี้ก็เกาะ กรองน้ำ ฝนน้ำใน ให้สะอาดไม่ดื่มได้
ของใส่ผ้าไหมเดี๋ยวมาลูกมามาไม่ต้องไปเข้าค่ะมา มามามาไม่ต้องไปลูกมามา
มี
มาพี่ละ
ครบครบหมดเลยครับ ครับครับ
อันนี้คือเตรียม
เตรียม
มัดปากยังไงคะหรือว่ายังไง
เตรียมใส่บาตรให้นาค เมื่อบวชเสร็จแล้วจะได้แกะมาใช้ กินประจำวัน
โอ้อาพลอยมาพรุ่งนี้เอออาพลอยมาพรุ่งนี้ดีใจมากเลย อาพลอยจะมาพรุ่งนี้แล้ว
ปัจจัย ให้นาค
มีเงินบ่ล่ะ
เอ๊ะ
ใส่บาทได้
ออกไปสวดยักษ์
สวดยัดเลย บัดนี้ทีเหนียวมันสีขังบ่เข่าได้บัดนี้นี่ เงินบ่เข่ากระเป๋าได้บัดนี้
เป็นวัตถุมงคลต่างๆ
อุ้ย
ก่อนโบราณ
อุ้ย
เขาถือเนาะเป็นพระเครื่องพระอะไร มาใส่บาตร ให้พระสวดสวดมนต์
บอกแล้วไม่ต้องปิด
ไม่ต้องปิด พอหรือยังมีใครจะใส่อีกไหม
เว้ยใช่ว่าเพื่อนฝากยังไปยัดพา
เจ้ากำลังมา
เออวัตถุมงคลไปหัดสวดใหม่
เขาจะมาน้ำคนอยู่ปะ
ผ้าผ้า
ไง
เต็มแล้วล่ะ
ใส่สาลิกา ใส่เอาขึ้นไหนมา
ทำได้สวดยัดใหม่
สวดยัดใหม่แล้ว
กันซ้ำมา
น้องเหรอวันนี้นะ จ้าทั้งหน้าโคน
พยายาม
ใส่ยาง
แค่เหรียญใส่บาตรให้นาคซื่อ
อ๋อเป็นเจ้านี่บ่ล่ะ
มานั่งพี่ปนุ
มาแม่พ่อเดี๋ยวมาพี่น้องที่เจ้ามามาตัดผม
ฝึกความอดทน